ขอเชิญศิษยานุศิษย์และญาติธรรมทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพขึ้นเสาเอก สถานปฏิบัติธรรม สายธรรมแห่งองค์พุทธะ ซึ่งจะใช้เป็นสถานที่ที่ใช้ในการสอนและฝึกวิปัสสนากรรมฐาน โดยอาจารย์น้องไนซ์ นิรมิตเทวาจุติ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองชะนาก อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม 2567 ตรงกับวันขึ้น 5 ค่ำเดือน 6 ปีมะโรง เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ร่วมเป็นเจ้าภาพตามกำลังศรัทธา โดยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารทหารไทย หมายเลขบัญชี 587 263 5262 ชื่อบัญชี นายคเนศ คณินวรพันธ์ คุณหมอคเนศ หรือติดต่อสายธรรมแห่งองค์พุทธะ โทรศัพท์ 090 948 1690 065 719 6390 065 727 9883 ญาติธรรมท่านใดสนใจเข้าร่วมพิธี เชิญได้ตามวันเวลาดังกล่าว ซึ่งจะมีกิจกรรมร่วมกับอาจารย์น้องไนซ์แบบใกล้ชิด